What are you waiting for? Nobody's gonna show you how.
เติมความสดใสให้กับชีวิตด้วยสีสันใหม่จาก Nokia 7310 supernova แฟชั่นโฟนแบบแท่ง ขนาดกระชับมือ กรอบตัวเครื่องวาดลวดลาย 3 มิติ มีให้เลือก 3 เฉดสี สีน้ำเงิน สีเขียว และสีชมพู เปลี่ยนหน้ากากได้ตามใจชอบ พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อความบันเทิง และ organizer ครบครัน ด้านหน้าใช้วัสดุโลหะสีเงิน พื้นผิวสะท้อนเงา ติดตั้งลำโพงสนทนาไว้ส่วนบน ถัดลงมาเป็นจอแสดงผล ตามด้วยแผงปุ่มควบคุมทิศทาง และปุ่มตัวเลขซึ่งจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ปุ่มปรับระดับเสียงติดตั้งอยู่ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ด้านขวาของตัวเครื่องมีช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ ช่องเสียบชุดหูฟังขนาด 2.5 มิลลิเมตร และช่องเสียบสายเคเบิลเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่ด้านบน ด้านหลังโดดเด่นด้วยเลนส์กล้อง 2 ล้านพิกเซล ฝาหลังถอดออกได้ทั้งหมด เผยให้เห็นช่องวางแบตเตอรี่ ช่องใส่ซิมการ์ด และช่องใส่การ์ดหน่วยความจำ ไมโคร SD Nokia 7310 supernova รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ รับส่งข้อความรูปแบบอีเมล MMS SMS และข้อความแชท ใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บ 2.0 บนเครือข่าย Edge และ GPRS ในส่วนของความบันเทิง Nokia 7310 supernova มีทั้งเครื่องเล่นเพลง วิทยุ FM และเครื่องเล่นวิดีโอ กล้องดิจิตอลความละเอียด 2 ล้านพิกเซล บันทึกได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ มีโหมดตั้งเวลาถ่ายภาพอัตโนมัติ ใส่โทนสี สมดุลแสงสีขาว และปรับคุณภาพของภาพถ่ายได้ 3 ระดับ ขนาดภาพถ่ายสูงสุด 1,600 คูณ 1,200 พิกเซล ขนาดวิดีโอสูงสุด 176 คูณ 144 พิกเซล Nokia 7310 supernova เป็นแฟชั่นโฟนที่พร้อมสรรพ ปรับเปลี่ยนหน้ากากและธีมได้หลากหลาย กล้องดิจิตอลที่ให้มาจะทำให้คุณถ่ายภาพได้อย่างสนุก มีสีสันสมจริง และสามารถส่งต่อผ่านบลูทูธอย่างง่ายดาย
Give it to me. Yeah. No one's gonna show me how. Give it to me. Yeah. No one's gonna stop me now. You're only here to win. Get what they say. You're only here to win. Get what they do. They do it too. If they were you, you've done it all before. Ain't nothing new. You're only here to win. Get what they say.